เพียง100กว่าบาทก็ไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไปกับเครื่องตัดหญ้าโมเดล gx35 นี้ สตาร์ทยาก เร่งแล้วดับ เร่งแล้ววูบ ตัดแล้ววูบ ตัดแล้วดับ ปัญหาเหล่านี้หมดไปง่ายๆ ด้วยการเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ เพียง 100 กว่าบาทเท่านั้นไม่เกิน 150 บาทนะครับ ก็สามารถแก้ปัญหาชวนปวดหัวเหล่านี้ให้หมดไป เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอกันเลยทีเดียว ซื้อมาก็ดัดแปลงอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะโมเดล gx35 นี้ก็จะมีผู้ผลิตหลายเจ้าที่ผลิต สิ่งที่จะต้องดัดแปลงก็คือท่อน้ำมัน ท่ออากาศ ซึ่งก็รวมถึงแป้นยึดสายคันเร่ง เก่งอยู่แล้วครับสำหรับช่างไทยคนไทยนะครับ ดัดแปลงใส่ไม่ยาก แค่นี้ก็สามารถแก้ปัญหาที่ต้นตอได้อย่างเด็ดขาดเลยทีเดียว